ตอนเราเด็กดีจะตายอ้อนกว่านี้
ติดเครดิตไว้ได้เลย แต่ก่อนนั้นต้องพาไปพาไปบ้านในกรประจำ
อืมดูน้องกับกรสนิทกันจังเลยเนาะเพลงอ่ะ อยากสนิทกับกรตั้งแต่เด็กๆบ้างจังเลย
สนิทกันน็อก
เพลงอยาก
มึงมีชู้เหรอมึงยังถามเลยมึงยังมีชู้เหรอ
เพลงอ่ะอยากสนิทกับน้องแต่เด็กๆบ้างจังเลย
นั่นนะเพื่อนเนี่ยแฟนแล้วทำท่าเหมือนจะจูบเข้าไปใกล้ อันนี้เล่นตัวนิดเดียววันนี้นิดเดียวนิดนึงอ่าปึ๊บอึ๊บมามามามันไม่ใช่อย่างนั้นสิปึ๊บพอแบบ อ่าจะกำลังจะจูบแบบหันหน้าโอ้ยเหี้ยโหดไปปึ๊บอุ้ยมาจูบมาเล่นโทรศัพท์เอ้ยมาถ่ายรูปกันดีกว่าเออ
เพลงว่าเรามาถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า
เราก็ อืมอืม
แต่ว่า
อืม
น้องต้องลงไอจีด้วยนะ
เอาดีครับ
เอาแบบบูมแมลงไหมน่ารักดี
มุมแมลงเลยเหรอ
บูมแมลง
งั้นขอแรงๆนะ
อื
อื
อ
ม
มื
ม
อ่ะก่อนนะอ่าบูมแมลงถ่ายจริงเลยเนาะ
ไม่มีใครยอมใครแถวนี้มันเถื่อนจริง
เดี๋ยวเต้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 ถ่ายเสร็จปุ๊บ
อ่าเสร็จป้าม
พี่แต้ว ขอลบเลยพี่เบิร์ต
โทรศัพท์ลงปุ๊บแล้วก็เริ่มแบบเริ่มร้อนเริ่มเอ๊ะยุง เริ่มแบบเออมีแผนชวนผู้ชายเข้าบ้านละ
คันเหรอ
เออ
คันมากเลยค่ะ น้องครับ เพลงเริ่มร้อนแล้วอะค่ะ ยุงมันก็กัดเราด้วยอะ
อ่าปึ๊มถามเลยอ้อมถามเลยคันเหรอจริงๆจริง
แย่เลยวะ
ไม่ไม่พอพอพอเขาพอพูดว่า
เพลงคันเหรอ
พอเขาพูดว่ายุงมันกัดใช่ไหม
ยุงมันกัดอะค่ะน้อง
ยุงมันเยอะจังเลยปุ๊บเอาเพลงคันเหรอ
เพลงคันเหรอ
จริงจริง
เอาจริง
จริงจริงแต่แบบอย่าพูดให้มี subtext อะเอาเพลงคันเหรอ
เพลงคัน
เฮ้ยคันแย่เลย
คิดดีไม่ได้เลย
คันแน่เพลงคันแน่เลยอ่ะ
เอออันนี้ก็เหี้ยไป
คันแย่เลย ยุงกัดเยอะคันแย่เลย
อันนี้ อันนี้ก็เหี้ยไป
ถามใส่ซื่อถามใส่ซื่อ
เฮ้ยเพลงคันแน่ๆเลยอ่ะ
ไอ้ยิงยิงยิง
เฮ้ยดีอันนี้ดี
ไอ้ยิงยิงยิงเดี๋ยวนะ
นิ่งๆไว้อะดีถึงจะตลก
เดี๋ยว ยุงยุงยุงกัดเยอะเหรอ เดี๋ยวเพลงต้องคันแน่เลยอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเพลงต้องคันแน่เลยอ่ะ
ปึ้ม โอเคค่ะ